ครับวันนี้ เจอกับเมนูผัดกะเพราปลาหมึกแต่ผมหั่นแบบเป็นเส้นครับผมสอบสายเส้นแล้วเอาปลาหมึกมาหั่นเป็นเส้นๆ โอ้ ลวกเครื่องลวกก๋วยเตี๋ยวเลยครับผม ลงไปเลย เดี๋ยวรอดู ก๋วยเตี๋ยว ภาคต่อไปครับผมคลิปหน้า วันนี้มาซดก๋วยเตี๋ยวน้ำเพิ่มนานแล้ว ลวกเรียบร้อยครับผม นะครับลวกแล้วจะเป็นแบบนี้ครับผม ใสๆเด้งๆ ลงไปแล้ว เราจะเปลี่ยนมุมถ่าย ซอสหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ตามผงชูรส ซีอิ๊วขาวเพิ่ม ปลาหมึกที่ลวกไว้ลงไปเลย สุดยอดครับผม เยอะมากเลยแหละใส่กะเพรามาเลย ผัดทะเลนี่เขาไม่ใส่ซีอิ๊วดำหมดนะเพิ่ม
ครับ
ผัดกะเพราปลาหมึกไม่ใส่ซีอิ๊วดำไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับผม
ปลาหมึกมันดำอยู่แล้ว
ผัดหมึกก็ดำอยู่แล้วเพิ่มบอกโอเคครับ พริกไทยสุดท้ายมันเรียบร้อย
ดำแล้วไม่น่ากิน
ดำแล้วไม่น่ากินนะเพิ่มบอก
มันต้องมีเทคนิคหน่อยดิไปใส่ได้ตั้งหนาล่ะ
แม่นครับผม ต้อง <coughs> เคล็ดลับ <coughs> นิดหน่อยครับผม ทำให้แซ่บขึ้นมาเยอะแยะเลย
ต้องใส่น้ำ ผัดปลาหมึกก็ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำ
ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำครับผม
เพราะว่าปลาหมึกน้ำจะออก
โอเคครับ
ใส่กะเพรามันต้องแห้งๆหน่อยเป็นกะเพราแฉะๆไม่แซ่บ
ยอดไปชิมกันครับผม นะครับเสร็จเรียบร้อยหน้าตาโอ้โหโรยพริกไทยอีกข้างบนอีก ไข่ดาวนะเพิ่มวันนี้สุดยอดเลยครับผมรับรองเป็นอย่าง ตูมแบบฉ่ำๆเสิร์ฟมาครับนี่ครับผมเฮ้ยใครมาเลียขากันวะฮะ มาเลียขากันไปสองตัวนี่ นะครับ พริกน้ำปลาสดใสมาก ซอสพริกก่อนนะครับผม บรรยากาศ ในห้องนี่หนาวๆครับผมแต่ว่าออกมาข้างนอกนี่แดดแป๊กเลยอากาศหนาวแต่ว่ามีแดด โอ้ยพอปลาหมึก แบบเป็นเส้นๆครับผมแต่มันสีงอครับผัดแล้ว ครับเขาฮ้อนๆเลยครับผม หมึกผัดมาใหม่ๆหอมๆนี่โอ้ยไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวจะเป็นเส้นให้ผมบ้างมาครับผม โอ้โห จะร้อนมากนะครับนี่ คำใหญ่ๆเลยครับผม อร่อยมาก สะใจครับผม เติมเขา ร้อนมาก ครับ เป็นสินครับตำจริงว่าเขา รุนแรง ความแสบไม่ต้องเป็นห่วง <coughs> ถึงกับซ้ำดักเลยครับผม <coughs> รุนแรงจริง <coughs> การไอก่อน <coughs> ซุปช่วยได้ <coughs> มาครับ อุ้ยไข่ดาวนะเพิ่มวันนี้ไหมสุดยอด ไข่ดาวเยิ้มๆผัดได้สุดยอดสะใจมากเลยนะเพิ่มนี่ยอมรับครับผม ข้าวฮ้อนๆ กลมกล่อมมาก แต่มือกับสุดยอด พี่เด็ก เพราะปลาหมึกนี่มันสุดยอดอยู่แล้วครับผม แต่เขาร้อนมาก ให้ได้เยอะๆแห้งบ่ได้ซ้ำ นี่ครับเขาต้องไข่ดาว ไข่ดาวพาดข้างบน อ๋อ กินยากหน่อยครับมื้อเดียว ความเรียนอรรถรสครับเขากินรสชาติแบบ อรรถรสอีกแบบ น้ำปลาลงไป พริกหยวกหอมใหญ่ เข้ามาที่โลก เป็นเส้น <laughs> พริกต้องสีเขียวด้วยครับนี่สะใจ หอม มาครับกินสะใจครับเรื่องนี้ หอมกลิ่นกะเพรา หมึกสดกรอบๆเป็นกระดูกหมึก ต้องผัดเป็นเจนผัดเป็นข้าวปลาหมึก เขาเครื่องก็หวานดีครับผม แซ่บมาก นี่ขาดหอมใหญ่พริกหยวกครับผม เพิ่มความ แซ่บให้ รสชาติของปลาหมึกพวกกะเพราแซ่บขึ้นมาอีก ตัวทั่วไม่ต้องใส่ก็ได้ แซ่บมาก ฟิน หอมกลมกล่อม เรียกความสิกรุบพอดีเลยครับผมหมึกสด ขาวหวาน กินพวกแบบ สุปไก่นะเพิ่ม โอ้โห หวาน สะใจ เหงื่อไหลๆครับ ซอสนี่หอมไปหมดเลย ละมุน ไปผ่านแถวต้องแวะ อยากรู้ว่ามันแสบขนาดไหน พอไก่ ยำไปเลย ไปครับผม ไปครับ